ไอ้แก่<ไ>พี่น้องกอย้ายกับหลานนะพี่น้องเนาะมันได้ย้ายกับหลานเนาะพี่น้องลากไก่พักสุดแล้วก็ทอดปลายเลยพี่น้องมาพี่น้องไม่กินน้ำย้ายกับหลานมาดูเดินเลยเักกะระพาะมาเลยพี่น้องลองทักระาะพี่น้องอืม

O hum. artista hum. Hum. Hum.

อืมฮะอเฮตดอ,อ้นี่กับบาเจ็บเลยอืมไนลองชอบเรัอมาดูไน้องมาดูมาเลย แต่ถ้ากำเน,นี้ร์ล็อตยันงน้องชิมซิมาจังพอยายกกับหลานมาแยกกับร้าน,านขอตู่กันเด้พี่น้องสวัสดีค่ะ